และอีกที่หนึ่งที่เราถึงนะครับ นั่นก็คือ Paragon นั่นเองไปเข้าไปดูกัน เห็นป้ายแล้วนะครับน้องๆขึ้นมาแล้ว และแล้วนะครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับกับ Toys ของ Paragon ที่นี่นะครับ ที่นี่โอ้เห็นชัดๆเลย Friendship is Magic แล้วจะเข้าไปดูกัน
กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี <laughs> อยู่ๆก็เป็น Evil Queen
เราจะเดินตรงไปที่โลโก้และสายรุ้งอันนั้น เราขอแวะแป๊บหนึ่ง นี่ เส้นนี้พี่อยากได้มากเลยนะครับ เอาเนี้ยระบายลงไปแล้วจะเป็นลายเป็นสีเลย ตัวเท่าไหร่อยากได้39แน่ นี่เจอแล้วบนสหาย มีหลายเซตเลย เจอนี่เฮ้ยสเกริต้านะครับ ที่ไทยไม่มีใช่ไหมตัวนี้สเกริต้าแล้วก็ มี เซตนี้ มีเซตนี้ด้วย นี่มีเซตนี้ด้วย เซตแมวรถนะครับ แล้วก็ เหมือนในไทยนะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีเซตแปลกๆเยอะนะครับ ก็มีอันนี้ที่เป็นแบบ หายากอยู่อีกเซตหนึ่ง อันนี้รถอยู่ด้วย แล้วก็เป็นโพนี่ นะครับ โรงเรียนเอเควสเทียอยากเอากลับจังเลยอ่ะ เอากลับได้ไหม ขอได้ไหม หลังหนึ่ง
คิวยังไงล่ะครับ
<laughs> อยากได้อ่ะ เดี๋ยวแล้ว นี่ไงมีเซตนี้ด้วย อันนี้19เท่ากันเนาะ แต่ว่าอันนี้เหมือนไม่มีเซเลสเทีย เฮ้ย นี่ Starlight Glimmer มีตัวอะไรแปลกๆอีกไหมอ่ะว้าวพี่ไบร์ทจะหาตัวที่ชื่อว่า Purseypink ไม่รู้มีหรือเปล่านะ มันเป็นเหมือนตัวหายากเหมือนกัน ไม่เห็นน่ะ เจอแต่ Starlight เจอแต่ Starlight Glimmer นะครับ เซตนี้น่ารักมากเลย แล้วก็ มีพวกเซตนี้ อันนี้ในไทยเพิ่งมีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่ร้านพี่ไบร์ทด้วยบอกเลยว่าราคาแบบชิลๆนะครับ พี่ไบร์ทเจอแล้ว และมันจะต้องเป็นของพี่ไบร์ทก่อนคนแรก <laughs> นี่ Purseypink อ่ะชอบ ได้อีกไหมอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ มันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ อันนี้คือพี่ไบร์ทฟลุกใช่ไหมเนี่ย งั้นขอแล้วนะตัวนี้มา Toys R Us ที่นี่นะครับ ในที่สุดก็ได้กลับไปแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ ยังไงเดี๋ยวพี่ไบร์ทไปต่อห้างต่อไปนะครับ แล้วเจอกันห้างต่อไป
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOPs Official TV ด้วยนะครับ